ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ BitCoLoan แพลตฟอร์มสร้างกำไรสาย HYIP ซึ่งคาดว่าหยุดจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากกรณีศึกษานี้บ้าง ฟังรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของ BitCoLoan กันสักนิดหนึ่งครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มสร้างกำไรสาย HYIP ที่ออกมาโลดแล่นอยู่ในวงการนี้นะตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ มาจนถึงวันนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ หรือระยะเวลาประมาณ หก เดือนเศษๆที่จ่ายกำไรได้ดีมากๆเลยครับ ใน rate อัตรา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ไปจนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อวันนะครับ แล้วเทอมการลงทุนก็ประมาณสัก สามสิบ วัน ไปจนถึง เก้าสิบ วันนะครับ ซึ่งสร้างผลตอบแทนที่ดีมากให้กับเพื่อนๆสาย HYIP นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้มาอัปเดตวิดีโอให้เพื่อนๆตั้งแต่ช่วงแรกที่เขาออนไลน์เลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะได้กำไรกันมากกว่าเงินต้นที่ลงทุนไปนะครับ งั้นในวันนี้เนี่ย BitCoLoan ก็ถึงคราวที่คิดว่าน่าจะหยุดจ่ายเงินแล้วด้วยนะครับ เนื่องจากมีปัญหาในการถอนเงินนะครับ เพราะเวลาเพื่อนๆเวลาเข้ามาที่หน้าถอนเนี่ยกดปุ่มถอนเงินนะครับ มันจะมีช่องให้เราใส่ address นะครับ แล้วก็ save wallet เนี่ย ซึ่งปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดถอนแล้วเงินจะเข้าทันที แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ โดยมีข้อความอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าระบบของเว็บไซต์เนี่ยกำลังจะอัปเกรดครับ จาก Centralized เนี่ยไปสู่ Decentralized มันก็จะใช้เวลาในการอัปเกรดระบบจ่ายเงินนั่นเอง ให้เราใส่ address เอาไว้นะครับ ถ้าอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เงินมันก็จะเข้ามาในภายหลัง อ่ะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเหตุผลที่เขาอธิบายนะครับ แต่ผมเองมองว่าเกมมันจบแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทราบนะครับ ก็คือถ้าเล่นลงทุนในเว็บไซต์ HYIP ตัวไหนก็ตาม แล้วมีปัญหาที่เกี่ยวกับการถอนเงิน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดจะฟังดูดีเพียงใดก็ตาม แต่มันไม่สามารถถอนเงินได้ ให้เราตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยว่าเว็บไซต์นี้อาจจะหยุดจ่ายเงินแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติที่ผมพบเจอเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็นเคสแบบหยุดจ่ายเงินจริงๆ ไม่ว่าเหตุผลมันจะดีแค่ไหนก็ตามนะครับ อย่างกรณีนี้เขาก็อ้างว่ากำลังอัปเกรดระบบจ่ายเงินนะครับ ส่วนถ้าใครส่งข้อความไปถาม support เนี่ยเขาก็จะบอกเหมือนกันนะครับ อัปเกรดระบบจ่ายเงินอยู่ ให้รอประมาณ เจ็ด วันจะกลับมาเป็นปกติ แต่เพื่อนเชื่อผมเถอะครับ ต่อให้รอ เจ็ด วันเงินก็ไม่มาอยู่ดี เพราะว่ากรณีแบบนี้มันมักจะเป็นข้ออ้างเพื่อซื้อเวลาเท่านั้นเองนะครับ แล้วทำไมเว็บไซต์สาย HYIP พวกนี้เขาจะต้องซื้อเวลากับนักลงทุนด้วยล่ะ มันได้อะไร โอ้ มันได้หลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเว็บไซต์สาย HYIP เนี่ยเขาจ่ายเงินผลตอบแทนให้เราทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็เป็นการซื้อเวลาอยู่แล้วนะครับ เพื่อทำให้เว็บไซต์เขาสามารถ run ต่อไปได้อีกหนึ่งวันไงครับ งั้นในกรณีที่เขาหยุดจ่ายเงินแบบนี้เนี่ย บางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะไม่ออกมายอมรับตรงๆนะครับว่าเขาหยุดจ่าย แต่เขาจะมาด้วยข้ออ้าง จะมาด้วยเหตุผล ซึ่งบางทีมันจะฟังดูดีมากนะครับ มันอาจจะซื้อเวลาไปได้อีกหลายวันนะครับ และนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ตัว ก็ยังส่งเงินไปเล่นเพิ่มอยู่ หรืออาจจะมือใหม่บางคนไม่ทราบสถานการณ์ก็ยังส่งเงินไปเล่นได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้กำไรของเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งกว่าเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าเขาหยุดจ่ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องรอไปอีก เจ็ด วันนะครับ กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็ไม่จ่ายเงินอยู่ดีนะครับ แล้วทำไมต้องให้เรามารอแต่แรกถูกไหมครับอ่าดังนั้นก็คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขาไม่จ่ายแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆก็ยังเห็นว่าสถานะเนี่ยที่ Investor Protect ยังคงขึ้นว่า paying อยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราไปเชื่อสถานะตรงนี้ เราก็อาจจะเสียเงินได้โดยใช่เหตุนะครับ เพราะว่าสถานะตรงนี้มันไม่ได้อัปเดต real time เสมอไปนะครับ มันจะมาปรับทีหลังบางทีมันก็delay กันได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ หรือแม้แต่ใน HYIPLOG ก็ตามนะครับ HYIP Monitor กว่า ยี่สิบ ตัว ก็ยังแจ้งว่าจ่ายเงินอยู่นะครับ แต่มีเพียงแค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นนะครับ ที่แจ้งว่าแพลตฟอร์มมีปัญหา แล้วก็มีอยู่เพียง หนึ่ง เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ที่แจ้งว่า BitCoLoan หยุดจ่ายแล้ว อย่างเช่น ไอ คิว โมเดลลิ่ง ดอท อาร์ ยู ก็ถือว่าเขาก็ไหวตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไหวตัวให้ทันนะครับ เพราะว่าเกม HYIP มันค่อนข้างไวนะครับ แล้วแอดมินหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการ run เว็บไซต์นะครับ แล้วยิ่งเฉพาะตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังจะบินหนีใช่ไหมครับ ก็เป็นท่าจบของเขาอะซึ่งเขากำลังจะยื้อเวลาไงครับ เพื่ออย่างน้อยทำให้เว็บไซต์ของเขาเนี่ยเปิดต่อไปได้อีกหลายๆวัน ก็จะได้เม็ดเงินใหม่จากนักลงทุนไร้เดียงสาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับโดยปกติที่เพื่อนเจอนะครับเว็บไซต์ HYIP เวลาเขาหยุดจ่ายเงินมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะหยุดจ่ายดื้อๆไปเลยนะครับ ถอนแล้วเงินไม่เข้าหยุดจ่ายปุ๊บนักลงทุนก็จะรู้ทันที นักลงทุนก็จะหยุดลงทุนใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นท่าบินปกติที่เพื่อนเจอ อาจจะน้อยครั้งนะครับจะเจอบางเว็บไซต์เนี่ยเว็บไซต์ล่มไปเลยแล้วก็หายไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสแบบนี้ต้องบอกเลยว่าแอดมินเจ้าของเว็บไซต์อาจจะแบบ ผิดพลาดไปหน่อยคือไม่ค่อยฉลาดนะครับ เพราะว่าถ้าเว็บไซต์ล่มเนี่ยนักลงทุนจะไม่สามารถฝากเงินใหม่ได้ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เจ้าของเว็บไซต์ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ แต่มันก็จะมีบ้างนานๆครั้งนะครับ กับกรณีอีกแบบหนึ่งก็คือท่าบินที่มันเป็นท่ายากหน่อยอ่ะ คือแอดมินไม่ยอมรับว่าตัวเองหยุดจ่ายแล้ว แล้วก็ยื้อเกมดึงเกมพยายามหาวิธีครับทำให้มาดูน่าเชื่อถือทำให้นักลงทุนยังมีความหวังอยู่ว่าเขาจะจ่าย ก็จะยืดเวลาไปได้อีกนะครับหนึ่งสัปดาห์ สอง สัปดาห์อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ทำให้เขาได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาเรียนรู้กันสักนิดนึงนะครับว่า BitCoLoan มันก็เป็นเคสนี้นี่แหละครับ ซึ่งเว็บไซต์สาย HYIP เนี่ยแทบจะร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ เมื่อจ่ายผลตอบแทนไปจนถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็จะต้องหยุดจ่ายเงิน แล้วก็กลายเป็น scam ในที่สุดนะครับ บางทีก็จะบินหนีไปแล้วก็หายไปอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกของ HYIP อยู่แล้วครับ ถ้าใครเป็นนักลงทุนสาย HYIP ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ ก็อาจจะมียกเว้นนะครับในกลุ่มเว็บไซต์บางประเภทที่มั่นคงมากๆนะครับที่เรียกว่า non HYIP ก็อาจจะจ่ายได้นานกว่าปกติมากๆนะครับในระดับประมาณ ห้า ปี เจ็ด ปี ซึ่งพวกนั้นก็ถือว่ามั่นคงมากก็น่าจะเล่นได้อย่างสบายใจนะครับก็จะมีอยู่น้อยนะครับมีไม่มากเท่าไหร่ แต่โดยปกตินะครับแบบนี้ทั้งนั้นนะครับจ่ายไปถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องหยุดจ่ายเงินกันแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือเรื่องของ BitCoLoan นะครับก็อยากให้เพื่อนมาดูนิดนึง เป็นกรณีศึกษานะครับ อย่างผมก็ค่อนข้างจะชอบทีมแอดมินทีมนี้ เพราะว่าเวลาเขา run จ่ายทีเนี่ยเขาก็ run จ่ายให้ในเพื่อนนักลงทุนได้กำไรกันเป็นกอบเป็นกำนะครับ แล้วเขาก็จะมีระยะเวลาการ run ซึ่งเขาทำงานออกมาได้มีคุณภาพมากนะครับ และอย่างโปรเจกต์ลักษณะเนี่ยที่ผมก็มักจะเอามาแนะนำให้เพื่อนเล่น เพราะว่ามันมีโอกาสสร้างกำไรให้กับเพื่อนๆได้นะครับคำถามที่ควรถามเนี่ยมันไม่ใช่ไปถามว่าทำไมเว็บไซต์เขาถึงหยุดจ่ายเงินนะครับ มันเป็นคำถามที่ผิดครับ เพราะว่าทุกเว็บไซต์มันต้องหยุดจ่ายเงินอยู่แล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งครับ แต่คำถามที่เราควรถามและนึกถึงเนี่ยมันควรจะเป็นคำถามในลักษณะที่ว่าถ้าเราลงทุนวันนี้จะใช้เวลากี่วันในการไปถึงจุดคุ้มทุน Break Even Point หรือ บี อี พี นะครับ แล้วก็มาประเมินคู่กับความเสี่ยง แล้วก็ผลงานของแอดมินเบื้องหลังนะครับ มาเทียบกันไปเพื่อให้รู้ว่าความเสี่ยงในการเล่นเนี่ยมันคุ้มหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่เราควรถามมากกว่า คราวนี้สำหรับเรื่องของ BitCoLoan เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทีมงานเบื้องหลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะ run จ่ายผลตอบแทนได้ดี แล้วก็ run จ่ายได้นานเพื่อให้ในเพื่อนสร้างกำไรกันได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยก่อนที่เขาจะหยุดจ่ายเงินเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาเท้าความถึงผลตอบแทนที่ BitCoLoan จ่ายก่อนนะครับเทอมการลงทุนของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สามสิบ วันคือสั้นที่สุดครับ โดยผลตอบแทนก็จะน้อยที่สุดจะอยู่ที่วันละ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และผลตอบแทนก็จะมากขึ้นนะครับเมื่อเราเลือกเทอมที่ยาวขึ้น โดยเทอม หกสิบ วันเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นเป็นวันละ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครเลือกเทอมยาวที่สุดนะครับคือ เก้าสิบ วันเนี่ยจะได้ผลตอบแทนต่อวันเนี่ยสูงถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เป็นแผนการจ่ายปกติ ซึ่งถ้าใครไปเล่นแผนพวกนี้ก็น่าจะได้กำไรกันดีนะครับ เพราะว่าเขา run จ่ายยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไงครับ เทอมพวกนี้มันก็ครบเทอมกันไปหมดแล้วนะครับ ก็กำไรกันไปหมดนะครับ ส่วนแผนพิเศษของเขาเนี่ยจะเรียกว่า Loan to Business มันจะเป็นลูกเล่นของเขาเนี่ยที่เขาจะเอาแผนการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งออกใหม่มานะครับ แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ผลตอบแทนมันก็จะสูงสูงกว่าแผนปกตินะครับ ก็มักจะเริ่มต้นที่สูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วเทอมการลงทุนก็มักจะยาวเกินร้อยวันนะครับ ก็เอามาเป็นลูกเล่นให้เพื่อนมาเล่นกัน ซึ่งถ้าใครเล่นตั้งแต่ช่วงแรกก็กำไรกันดีนะครับ แต่โดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยเพื่อนสังเกตนิดนึงนะครับ ว่าเขาเอาแผนที่ผลตอบแทนจ่ายเวอร์มากนะครับ แทรกเข้ามา อย่างแผนเนี่ยนะครับ ที่ชื่อว่า Yotta Energy นะครับ ขึ้นว่า วี ไอ พี ด้วยนะครับ เป็นตัวอักษรสีทองไฮไลท์มาอย่างดีนะครับ เทอมยาว หนึ่งร้อย วัน จะได้รับผลตอบแทนสูงถึง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นแผนแบบ after นะครับ แผนแบบนี้เนี่ยถ้านักลงทุนมือเก่าก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นแผนหลอกเงินนะครับ ไม่มีใครเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้านักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย ก็พอเห็นผลตอบแทนเยอะขนาดนี้ก็จะอยากเล่นนะครับ ส่งเงินเข้าไป ส่วนมากก็จะเสียเงินฟรีนะครับอ่าหรือยังแผนนี้นะครับ ผลตอบแทนก็จะสูงเวอร์มากๆเลย เทอมยาว หนึ่งร้อย วัน จ่ายทุกวันนะครับ ในอัตราวันละ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าผลตอบแทนเนี่ยมันกระโดดมากนะครับ แบบนี้มันจะเป็นสัญญาณเตือนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนที่เขาจะหยุดจ่ายเนี่ย ว่ามันก็เริ่มมีอะไรไม่ดีแล้วนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณให้เราไหวตัว แล้วก็หยุดลงทุนนะครับ เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ มาให้เราเห็นในช่วงท้ายๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับผลตอบแทนสูงทั้งนั้นเลย อย่างอันเนี้ยก็ได้สูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ อันนี้ได้ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน อันนี้ได้ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแอดมินของ BitCoLoan เนี่ยก็ได้เม็ดเงินจากนักลงทุนหน้าใหม่ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากแผนพวกนี้ครับ เพราะว่า BitCoLoan เนี่ยเขาไม่ได้ทำตลาดเนี่ยเฉพาะในกลุ่มพวกเราที่เล่น HYIP เท่านั้นนะครับ เขาจะไปทำตลาดในกลุ่มพวกนักลงทุนปกติด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ยังอ่อนประสบการณ์ยังไม่เข้ามีความเข้าใจเรื่อง HYIP ก็อาจจะส่งเงินมาเล่นแผนพวกนี้ก็ทำให้เขาได้กำไรเพิ่มเนี่ยอันนี้ก็เป็น trick trick หนึ่งครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆทราบไว้ก็จะได้ไม่หลงกลเขานะครับและอีกหนึ่งใน trick เด็ดที่น่าสนใจของ BitCoLoan นะครับเขาก็มีลูกล่อลูกชนในเรื่องของการทำโทเก้นของตัวเองนะครับ เป็น BitCoLoan Token ให้เพื่อนนักลงทุนเนี่ยมาจองกันในช่วง private sale แล้วก็ได้รับส่วนลดกันมากมายนะครับ มีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับ ว่าให้จองเนี่ยหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจองกัน แล้วก็พบว่าที่จองไปมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เงินก็เข้ากระเป๋าแอดมินนักลงทุนเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เป็นอะไรที่เขาก็ทำออกมาได้เก่งมากเลยนะครับ มี roadmap เขียนครับดูน่าเชื่อถือนะครับว่าเขาจะทำอะไรบ้างจะพัฒนาโปรเจกต์ยังไงไปจนถึงอนาคตต่างๆนะครับมันก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยดูแล้วก็จะรู้สึกว่าแพลตฟอร์มนี้ดูดีมีอนาคตนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ trick ของเจ้าของเว็บไซต์นั่นเองครับเขามี Telegram Channel ที่มีผู้ติดตามเนี่ยมากถึง เจ็ดพัน กว่าคนนะครับและเขาก็มีการอัปเดตข่าวสารนะครับที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ HYIP เลยนะเขาอัปเดตพวกสถานการณ์เกี่ยวกับการลงทุน crypto currency อะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นทีมแบบที่เขา develop นะครับ บางทีนักลงทุนเห็นแบบนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกวางใจครับ ว่าเออเขาเป็นเว็บไซต์ที่แบบเว็บไซต์ของจริงอ่ะแบบน่าจะมีการลงทุนจริงๆมั้ง ก็มีการอัปเดตอะไรต่างๆมาเรื่อยๆ ซึ่งเขาขยันมากนะทางทีมแอดมินเนี่ยเขาก็ยังมีการอัปเดตข่าวสารทางอีเมลให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับ มันก็เลยดูน่าเชื่อถือครับ อย่างเช่นข่าวพวก success story ต่างๆของนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะส่งมาเป็นประจำนะครับ เอามาให้อ่านเพลินๆนะครับ มีเรื่องราวต่างๆ บางทีก็ส่งมาแจ้งเตือนเกี่ยวกับแผนการลงทุนอันใหม่ครับ ที่จ่ายผลตอบแทนใน rate ที่สูงนะครับ ให้รีบลงทุนก่อนที่จะหมดโอกาสอย่างเงี้ย ก็ทำมาเป็นลูกเล่นนะครับ เป็นข่าวสารมาหลอกล่อนักลงทุนได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน success story นะครับ เนี่ยส่งมาตลอดเลยนะครับ จนเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจแล้วก็วางใจนะครับ ซึ่งแล้วก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมันก็กำลังจะหยุดจ่ายนะครับ แต่ว่าทีมหลังบ้านเนี่ยเขาก็อัปเดตข่าวต่างๆ ราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือเรียกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาปูทางมาค่อนข้างดีนะครับ ก่อนที่เขาจะหยุดจ่ายเงิน แล้วบางทีกว่าเพื่อนๆจะรู้ตัวเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วหลายวันนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายผลตอบแทนทุกวันเนี่ยทางทีมแอดมินเนี่ยเขาก็ซ่อนตัวได้ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ คือปกติเนี่ยใครที่มากดถอนเงินตลอดเนี่ยจะเห็นสถานะขึ้น complete แบบนี้ทุกครั้งนะครับ แม้แต่วันที่เขาไม่จ่ายก็ตามนะครับ เพื่อนๆไปกดถอนเงิน มันก็ยังคงโชว์ complete อยู่ครับ ซึ่งทำให้เพื่อนๆนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็เข้าใจผิดคิดว่าเงินเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าไปเช็คก็จะพบว่าเออเงินมันไม่เข้ามานะ แต่สถานะ status มันหลอกเรานะครับ ให้เราเห็นว่ามัน complete อะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มมันซื้อเวลาจากนักลงทุนได้เยอะ เพราะว่ากว่าคนจะรู้ตัวก็ต้องใช้เวลาครับ แต่นักลงทุนบางคนก็จะตาไวนะครับ ก็จะสังเกตตรง ที เอ็กซ์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ ที่สามารถไปเช็คสถานะการจ่ายได้ว่าเงินเข้ามาจริงๆ วันที่เขาเริ่มไม่จ่ายนะครับ มันจะไม่มีสถานะตรงนี้ให้เราเช็ค มันจะมีแค่คำว่า complete ปรากฏขึ้นมาอย่างเดียว แต่เงินไม่เข้านะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วง สาม วันก่อนแล้วล่ะ มันจะเป็นขึ้นมา complete นะครับ แต่มันไม่มี ที เอ็กซ์ ไอ ดี ให้เช็ค พอเวลาผ่านไปหลายวันเข้า หลายวันเข้า นักลงทุนก็เริ่มทยอยรู้ตัวทีละคน สองคน สาม คนนะครับ ว่าเออทำไมถอนเงินเนี่ย แล้วเงินมันไม่มาสักทีนะ แล้วพอไปตรวจสอบ transaction ดู ก็ไม่มี ที เอ็กซ์ ไอ ดี ให้ตรวจสอบด้วยนะครับ พอนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มรู้ตัวกันแล้ว ทางทีมงานก็มาแก้เกมต่อนะครับ โดยการตรงหน้าถอนเนี่ยก็มาใส่คำอธิบายลงไปซะเลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยระบบเนี่ยกำลังอัปเกรด payment system จาก centralized ไปเป็น decentralized นะครับ แล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ขอให้เพื่อนๆมาโพสต์เลขที่กระเป๋ารับเงินไว้ตรงช่องนี้ แล้วกดเซฟให้เรียบร้อย เพื่อเพื่อจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจผิดว่าโปรเจกต์นี้ยังคงจ่ายเงินอยู่ แล้วก็เพื่อซื้อเวลาต่อไปได้อีกหลายๆวันนะครับ พวกเนี้ยเขายิ่งซื้อเวลาเขาก็ยิ่งได้กำไรมากขึ้น ตราบใดที่เขาแบบไม่ยอมรับสักอย่างนะครับว่าเขาไม่จ่าย มันก็จะต้องมีนักลงทุนจำนวนหนึ่งอ่ะยังคงเชื่ออยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็รอไปด้วยความหวังว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเงินก็จะเข้านะ รออีก เจ็ด วัน payment system อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาคงจะจ่าย บางคนก็ยังใส่เงินเพิ่มอยู่เลยนะครับ ก็ก็ยังไม่รู้ว่าโปรเจกต์หยุดจ่ายแล้วนั่นเอง เนี่ยมันก็เป็น trick นะครับของแอดมินเพื่อจะทำให้เขาได้กำไรจากโปรเจกต์มากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเป็นท่านะครับ ท่าบินคือท่าปิดอะที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ก็ไม่ยอมรับสักอย่างว่าไม่จ่าย ก็ซื้อเวลาแล้วก็ยื้อเวลาดึงเกมไปเรื่อยๆนะครับ ให้นักลงทุนยังคงรอคอยด้วยความหวังต่อไป แต่ถ้าใครติดตาม channel ของผมแล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ก็จะรู้เลยว่าพวกนี้มันจะเป็น trick ของทางแอดมินนะครับ เราก็ตัดสินใจไปเลยนะครับว่าเขาหยุดจ่ายแล้วนะครับ เกมจบไปแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่เสียรู้แล้วก็เสียเงินเพิ่มนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะส่งเงินเข้าไปลงทุนที่โปรเจกต์ HYIP ตัวไหนก็ตาม อย่างเช่นว่าถ้าดูวิดีโอของผมอยู่เนี่ยให้มันสังเกตนิดนึงนะครับว่าวิดีโอของผมเนี่ยทำขึ้นมาในวันที่เท่าไหร่เนี่ยผมจะพูดวันที่ตลอดที่วิดีโอนะครับ แล้วถ้าโปรเจกต์ไหนหยุดจ่ายแล้วเนี่ยตรงชื่อวิดีโอเนี่ยผมจะเอาคำว่า scam งดลงทุนพร้อมเครื่องหมายกากบาทสีแดงเนี่ยมาไว้ด้านหน้าชื่อแบบนี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วนะครับก็อย่าส่งเงินเข้าไปลงทุนนะครับแม้ในวิดีโอผมจะบอกว่าจ่ายดี ซึ่งอันนั้นมันเป็นวันที่ทำเอาไว้เนี่ยหลายวันมาแล้วหลายสัปดาห์มาแล้วนะครับมันเป็นวันที่ไม่อัปเดตให้สังเกตตรงนี้เสมอนะครับหรือเพื่อนๆสามารถไปติดตามที่ Channel Telegram ผมก็ได้นะครับ ตรงส่วนของโพสต์ปักหมุดเนี่ยผมก็จะมีการ mark เอาไว้ด้วยนะครับว่าโปรเจกต์ที่เพิ่งหยุดจ่ายล่าสุดน่ะคือโปรเจกต์อะไร เพื่อนๆจะได้ไม่เผลอใส่เงินเข้าไปลงทุนในโปรเจกต์ที่ปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็หมั่นดูวันที่ที่โพสต์ผมด้วยนะครับ ให้เป็นวันที่ที่ปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นถ้าเก่าไปแล้วเกินกว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยก็ไม่ควรแล้ว หรือถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจจริงๆ แล้วต้องการสอบถามให้แน่ใจนะครับ ก็สามารถส่งข้อความส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ผมพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ Facebook Fanpage ตรงข้อความ Inbox นะครับ หรือจะส่งมาที่ Telegram Chat ของผมก็ได้นะครับ แชทส่วนตัว at piggythings เติม s สอบถามก็ได้นะครับ ถ้าโปรเจกต์นั้นหยุดจ่ายไปแล้วเนี่ยผมจะได้ห้ามเพื่อนๆไว้ แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินโดยใช่เหตุในโปรเจกต์ที่ปิดแล้วนะครับ บางทีนะครับการที่เราส่งเงินไปเล่นในเว็บไซต์ HYIP และเราขาดทุนตามธรรมชาติการ run ของเว็บเนี่ยมันก็ยังไม่เจ็บใจมากเท่ากับการที่เราเผลอเลอนะครับไม่ตรวจสอบให้รอบคอบ แล้วส่งเงินไปเล่นในเว็บไซต์ที่ปิดอยู่แล้ว หรือโปรเจกต์ที่ปิดไปแล้วเนี่ยอันนี้มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่านะครับยังไงเพื่อนๆก็รอบคอบสักนิดหนึ่งก็จะช่วยได้เยอะครับ ผมก็หวังว่าที่เล่าๆมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้กรณีศึกษาที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไปบ้างนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปคิดมากหรือไปรอด้วยความหวังลมๆแล้งๆนะครับอันนี้ก็คือรู้เลยว่าเขาปิดแล้วนะครับแอดมินเพียงแค่ซื้อเวลาเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคอย่างไรก็ดีนะครับผมก็ยังคงชอบผลงานหรือฝีไม้ลายมือในการรันเว็บไซต์ HYIP ของแอดมินทีมนี้นะครับอ่ะแล้วท้ายคลิปเนี้ยผมก็จะมาแชร์ให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับว่าแอดมินทีมนี้เนี่ยเขาเคยรันโปรเจกต์ไหนมาแล้วบ้างตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับคือผมเองเนี่ยก็ตามเล่นกับเขามาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับโดยในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขามีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งครับชื่อว่า Westland Storage นะครับเป็นโปรเจกต์ที่มาในธีมเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นี่ผมไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆคนไหนตามตามทันบ้างนะครับคือคือเข้ามาติดตามช anel ของผมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็ได้ลงทุนในโปรเจกต์ที่ชื่อ Westland Storage ไปบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาจ่ายผลตอบแทนดีมากนะครับเขาจ่ายใน rate ในวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรันโดยทีมเดียวกันนี่แหละกับ BitCoLoan รันนะครับมาโอ้โหทำธีมการลงทุนเป็นอสังหาแล้วทำเว็บไซต์สวยมากสวยมากเลยนะครับแล้วก็คือเรียกว่าเล่นเพลินสนุกสนานนะครับมีลูกเล่นอะไรต่างๆอ่ะเพียบเลยคือคือมันเป็นสไตล์การรันของแอดมินทีมนี้นะทำเว็บได้น่าสนใจทุกครั้งนะครับแล้วรันออกมานี่ก็รันแบบมีระยะเวลาให้เพื่อนๆเก็บกำไรกันตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากนะครับในปี สองพันสิบแปด ก็คือดังขนาดที่ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับแอดมินคนนั้นคนนี้เนี่ยทุกคนจะรู้จักโปรเจกต์นี้หมดเลยและเขาก็จะมีลูกเล่นเหมือนเดิมนะครับตอนท้ายๆที่เขาหยุดจ่ายเนี่ยก็คือมีการดึงเกมนะครับมีการแบบไม่จ่ายแล้วแต่เงินไม่มาแต่ก็อ้างว่าจ่ายไปแล้วเอา ที เอ็กซ์ ไอ ดี ปลอมมาโพสต์บ้างนะครับอะไรแบบนี้นะครับคือทีมนี้เขาจะมีท่าลีลาค่อนข้างเยอะอะเวลาเวลาเขาจะบินนะครับเขาจะลีลาเยอะมากเนื่องจากเขาทำเว็บมาสวยไงดูน่าเชื่อถือเพราะงั้นเขาก็จะดึงเกมไปเรื่อยๆนะครับกว่าเราจะรู้ว่าเขาไม่จ่ายก็ผ่านไปนานแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ซึ่งผมได้เล่นนะครับในปี สองพันยี่สิบ คือปีที่แล้วนะครับอาจจะผลงานไม่ดีเท่า Wetland Storage นะครับโปรเจกต์นั้นนะชื่อว่า Stake Wallet ครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาโลดแล่นในวงการ HYIP ตอนช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือปีที่แล้วนั่นเอง ผมก็เคยเอามาแนะนำให้เพื่อนเล่นกันนะครับ โดย Stake Wallet เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าเหรียญที่เราเอาคริปโตไปเก็บไว้ แล้วก็จะได้ Passive Income วันละ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ และขณะเดียวกันในนั้นเนี่ยก็จะมีเมนูให้เราไป stake เหรียญนะครับ เพื่อรับผลตอบแทนที่สูงยิ่งขึ้น ก็เป็นโปรเจกต์ที่เล่นสนุกอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ run จ่ายไม่ยาวเท่าไหร่นะครับมาได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดี แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนกำไรกันนะครับ บางคนเขาเล่นเทอมหนึ่งเดือนอ่ะ พอครบหนึ่งเดือนก็ถอนเงินกันออกไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่เขา run ได้ไม่ดีเนี่ย เป็นเพราะว่ามีศัตรูคู่แค้นบางคนของเขานะครับ แค้นกันมาตั้งแต่สมัย Wetland Storage นะครับ มันมาจากการโดนกลั่นแกล้งนะครับ ก็คือเขาโดนพวกไวรัส แล้วก็ ดี ดี โอ เอส เนี่ยโจมตีเว็บไซต์จนเว็บไซต์ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ จากตอนแรกเนี่ยจะเป็น stake wallet dot io นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนโดเมนเป็นโดเมนอื่นเลยนะครับ คือย้ายเว็บไซต์เนี่ยไปเป็น stake wallet dot com แทน แล้วก็ run ต่อนะครับ คือทีมแอดมินก็พยายามจะแก้สถานการณ์ แต่ปรากฏว่าก็โดนเล่นงานต่อเนื่องนะครับ จนเว็บไซต์ล่มไม่สามารถใช้งานได้ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจปิดเว็บไซต์ไปนะครับ รอบนี้ Stake Wallet ผลงานก็ไม่ค่อยดี แต่ก็นักลงทุนก็ยังกำไรกันอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ ก็เป็นตัวที่สองของเขานะครับ ส่วนล่าสุดก็คือ BitColoan ตัวนี้นะครับ ก็ run จ่ายได้ดีนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าวัน ก็เป็นทีมงานเดิมที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ โดยปกติผมก็จะ record นะครับ ผลงานของทีมงานที่เขาทำได้ดี และถ้าผมทราบข่าวสารหรือข้อมูลหรือข่าวคราวว่าทีมงานที่มีคุณภาพเนี่ยมา run เว็บไซต์ HYIP เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะเอามาโปรโมทเลยหรือเอามาแนะนำเพื่อให้เพื่อนได้เก็บกำไรกันได้นะครับ ก็รอคอยครับ แล้วก็ติดตามผมต่อไปนะครับ โอกาสในการสร้างกำไรเว็บไซต์ HYIP มันก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะครับ แม้ในช่วงนี้เนี่ยสแกมเมอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ เปิดเว็บไซต์มาจ่ายได้ไม่กี่วันก็ไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอาเว็บไซต์ต่างๆมาโปรโมทน้อยลงนะครับ พยายามจะคัดเฉพาะที่มันมีคุณภาพจริงๆนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเล่นกันในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ คือสิ่งที่สำคัญก็คือผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่ามากเลย เพราะว่าการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP มันก็ไม่มีอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้ว่าทีมงานเนี่ยที่เขาจะเก่งมากมา run เว็บไซต์ HYIP ยังไงก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องดีเสมอไปนะครับ เราก็ต้องเผื่อเงินหรือแบ่งเงินจัดสรรเงินเพื่อลดความเสี่ยงในการเล่นด้วยนะครับ อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ กรณีศึกษาของ BitColoan นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังสนุกสนานกันไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้ที่มีประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพลาดวิดีโอดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยครับ Piggy Things ของหมูหมูครับ ผมก็ยังมี Telegram Channel Facebook Fanpage นะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทาง เพื่อจะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีครับ สำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ BitColoan ครับ